สวัสดีครับ นี่ก็มี ครับเนี่ยนะครับที่เราเห็นนะครับที่เราดูบรรยากาศด้านนอกที่นี่ร้านสุดกองดีนะครับ จะเป็นบรรยากาศแบบชิคๆแล้วก็มีกลิ่นไอความเป็น ธรรมชาติผสมกับศิลปะ แล้วก็มีไอเดียอะไรต่างๆนานานะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นแมวนะครับ แมวกวักก็จะมีเนี่ยสินค้าของเขา แล้วก็มีซีดี200 บาทนะครับเขาน่าจะเล่นเองนะครับ เจ้าของ ก็เดี๋ยวไปดู กาแฟแล้วก็อาหารเค้กกันนะครับ ว่าจะน่าทานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามขึ้นไปครับ นี่นะครับเราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ นี่ฮะ จะเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดีมาก ตอนนี้มี น่าจะคนเดียวของคาเฟ่เลยนะครับ ไปดูด้านนอกกันครับ ตอนนี้อากาศไม่ร้อนเลยนะครับ หน้าร้อนของเมืองไทยที่ เดือนเมษายนนะครับ อากาศไม่ร้อนครับ แปลกมากครับ เมื่อคืนก็ 24 เมื่อเช้า ตื่นมาวิ่งก็ 22 องศานะครับ ดื่มด่ำอยู่กับธรรมชาติกับทางด้านหน้านี้ก็จะเป็นแม่น้ำน่านนะคะ ใช้ได้เลยเดี๋ยว ไปดูอาหารกันนะครับ รอ กาแฟกับเค้กนะครับ ว้าว มาแล้วครับ อันนี้นะครับเค้กเสาวรสนะครับ แล้วก็คาปูชิโน่กลับบ้านตอนนี้ก็ กินกาแฟดำไปก่อนนะครับ ว้าว รสชาติเดี๋ยวว่ากันครับ เนี่ยนะครับที่นี่นะครับที่ร้าน เดี๋ยวเอาใหม่กัน สุดกองดี
Monster Kill.